ไว้ตรงไหน
ลำดับต่อไปนะคะอยากจะให้
ให้ให้ให้เด็กโตๆนะช่วยยกของมานะครับ เออได้ได้
ลำดับต่อไปนะคะอยากให้ตัวแทนนักเรียนนะคะโดยประธานนักเรียน คือนางสาวชลการนะคะคองสุรีมาเป็นผู้กล่าวความรู้สึกนะคะที่มีท่านผู้อุปการะคุณมามอบของรางวัลนำข้าวปลาอาหารมาให้เราในวันนี้นักเรียนมีความรู้สึกยังไงกล่าวแทนนักเรียนทุกคนนะคะ
ตรงนี้ หันหน้าไปทางนู้น
เออทางอ่า
สวัสดีค่ะ หนูในนามตัวแทนนักเรียนโรงเรียนประชารัฐพัฒนา ขอกราบขอบพระคุณคุณดอนหน้าสีแดงและทีมงานเอกชัยไทยไทยแลนด์ทุกท่านที่มีความเมตตา มอบอุปกรณ์การเรียนการสอนและอุปกรณ์กีฬาให้แก่พวกหนูในครั้งนี้ และยังมีความเมตตากรุณามาเลี้ยงอาหารกลางวันให้แก่พวกหนูในครั้งนี้ พวกหนูทุกคนขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง และหวังว่าโอกาสหน้าจะได้รับความเมตตาจากท่านอีกขอบคุณค่ะ นักเรียนทุกคน ตรง นักเรียนทุกคนพนมมือ ขอให้นักเรียนทุกคนร้องเพลงขอขอบพระคุณสามจบพร้อมๆกันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่การุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่การุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่การุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ
มาไปช่วยขนของ
อ่านักเรียนไปช่วยคุณครูยกหน่อยนะคะ
ตัวโต
อ่าตัวแทนนะคะ
ห้าคนก็พอแล้วครับ
อ่า ไม่ต้องอ่า อยากขอท่านผอ.กล่าวอะไรสักนิดค่ะ
ครับคุณเอกชัย โดยเฉพาะที่ ทีมงานเอกชัยแลนด์นะครับ ซึ่งท่านเป็นตัวแทนของ พรรคพวกเพื่อนฝูงรวมถึงคุณดอนน่าสีแดง วันนี้ท่านได้กรุณามามอบ สิ่งของ ซึ่งเป็นอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬา รวมทั้งได้มาเลี้ยงอาหารกลางวันนักเรียน นะครับซึ่ง นับได้ว่าท่านเป็นผู้ที่มีจิตกุศล ที่มองเห็น ความจำเป็นความขาดแคลน ของณที่นี้ ซึ่งทางคณะครูนะครับก็รู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้มองเห็นจุดจุดด้อยของเราตรงนี้ นะครับเรายอมรับ ว่า โรงเรียนของเรานั้น ประชาชน ผู้ปกครองเนี่ยส่วนใหญ่เป็นชาวเขา นะครับแล้วก็ฐานะนี่ ยากจนมากๆเลยครับเท่าที่ผมสัมผัส ผมคิดว่าคณะของท่านก็คงจะได้ไปสัมผัสโดยตรงมาจากครอบครัวบ้างแล้วนะครับเพราะพวกนี้ อยู่อย่างง่ายๆครับกินง่ายๆที่เขากินง่ายๆอยู่ง่ายก็เนื่องจากว่าเขาไม่มี นะครับเขาก็ต้องเป็นอย่างนั้น เท่าที่ผมสัมผัสนี่ส่วนใหญ่นี่อาหารหลักก็คือข้าวกับน้ำนะครับ ข้าวกับน้ำเวลาไปไล่นี่เขาจะกินข้าวกับน้ำจริงๆนะครับแต่ถ้าเขามีเงินเขาก็จะซื้อกับข้าวมาบ้าง เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมานิดหน่อยครับอันนี้เป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้น ทางโรงเรียนโดยคณะครูทั้งหลายนี่ก็รู้สึกซาบซึ้ง และขอขอบคุณ มีโอกาสก็จะแจ้งให้ผู้ปกครองทราบว่า ต่อไปอยากจะให้ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นชาวป่าชาวเขาก็ขอให้ปฏิบัติตัวให้เป็นพลเมืองดีของประเทศไทย นะครับแล้ว มีคนมองเห็นอยู่แต่ถ้าเขายัง ทำลายต้นไม้ต้นน้ำป่าไม้อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะ เป็นสิ่งที่เป็นการทำลายสังคม ซึ่งตรงนั้น ก็จะไม่มีใครเห็นใจและจุดนี้ผมจะนำไปไปขยายความนะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้จึงขอขอบคุณ
หนูส่งต่อไปเนาะส่งต่อไปอ่ะ
ทีมงาน เอกชัยแลนด์และคุณดอนน่าสีแดงไว้ณที่นี้เป็นอย่างสูงขอขอบคุณครับ
ครับเหลือคุณเอกของมาคืนคือตั้งสี่สิบกว่ากล่อง อ่ะเดี๋ยวส่งไปต่อต่อไปนะครับเนาะส่งไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆ ครับ อ่าส่งไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆพี่แกะให้ ต้องรีบ อ่าส่งไปเรื่อยๆ
อาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าคนจนอดอยากมีมากหนักหนาสงสารบรรดาเด็กตาดำดำขอบคุณคุณพ่อขอบคุณคุณแม่จะเป็นเด็กดีเชื่อ